มาครับ
เต่าแดง
ผมโจเต่าแดงฮะ อะไรวะ
พี่
เอออ่ะผมโจแดงรู้จักกันอยู่แล้วอ่ะต่อเลยเนาะอ่ะรู้เรื่องนะฮะวันนี้ฮะพี่โจจะพาดูกีตาร์ไฟฟ้าที่บอกเลยว่าล้ำที่สุดนะฮะทิ้งท้ายปีนี้เลยนะฮะรวมทุกอย่างเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสียงได้โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะพี่โจเรียกว่าแอบดูรีวิวมาด้วยนะฮะกับยี่ห้ออะไรเนี่ย GTRS โคตรเท่ โหเท่แล้วล่ะ นี่มาละโอ้โห เราจะมาแกะกล่องให้พี่น้องดูเลยนะ เปิดมาเลยกล่องซีแบบสวยงาม เป็นไง เป็นไง เทียบเทียบอะไรเนี่ย footswitch เก่งเลยดูรีวิวมาแล้ว GWF4 เปลี่ยนเสียงได้ เฮ้ย เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยน amp ใช้เท้าเหยียบได้ ไม่ต้องต่อสายเลย เป็น wireless ด้วย โอ้โห ถ้าผิดมานี่ฮาเลย โอ้โห มีอะไรเนี่ย USB สักอย่าง ปล่อยไปก่อน โอ้โห พร้อมกระเป๋าเลยวะเท่ไหม
เท่ไหม
เท่ไหม
สุดเท่
เท่จัดเอากันอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรพี่
โอ้โหนี่คนดูรู้เลยนะว่าแบบ ไม่ใช้สมองในการแกะ <laughs> ไปแกะอะไรข้างหน้า รู้หมดเลยเนี่ย โอ้โห ที่มันดูตัวเล็กๆวะ เท่ไหมไอ้น้อง เอ้ยไงโคตรเท่ อ่ะเปิดเลย โอ้โห โอ้โห ห่อพลาสติกอีก ปลอดภัยจากโควิดแน่นอน <laughs> อะไรวะ ปกติไม่เคยเห็นกีตาร์ที่ห่อพลาสติก แบบนี้เท่าไหร่นะมันจะเป็นโฟมนะ โอ้โห แกะจากนี้เลยครับ อือหือ โอ้โห roasted แน่นอน ผิวเข้มเลยสวยงามหัวเท่มากนะฮะ เออ เปิดมาเลย โอ้โหสวยว่ะ สวยว่ะ สวยไหม
สวยงาม
อือหือสีครีมสวยมากอ่ะ
งดงาม
โหเดี๋ยวนะ แกะเลยแล้วกัน โอ้โห เป็นไง เป็นไง
ยอด สุดยอด
เป็นกัน โอ้โห เฮ้ยงานโอ้โหงานสวยอยู่นะ งานเนี้ยบเลยอะเยี่ยมเลย ดูนี่ pickguard ลายโคตรเท่ และที่เด็ดนี่คือนี่เลย ที่บอกเลย เฮ้ย เฮ้ย กดได้ด้วย อือหือความล้ำอยู่ตรงนี้ฮะ ดูดิ กีตาร์อะไรมีปุ่มกดด้วยอะจะบ้าเหรอ กีตาร์สีทำ ฮู้ โคตรสวย เฮ้ย มี QR code ด้วย อย่างกับดิจิตอลนะฮะ Power by Mooer นะ นี่ทำโดยบริษัท Mooer เลยนะฮะ โอ้โห ไม่มี serial ฮะ แต่มาเป็นแบบ QR code โคตรล้ำอ่ะ นะฮะ ลูกบิด GTRS สวยงามมากโหพร้อมฟังก์ชัน ต่างๆนานา นี่มี tuner ด้วย มีนู่นมีนี่มีนั่น มี loop นะฮะ มีเสียงกลอง มีเสียงกีตาร์นะฮะ ปรับ เอฟเฟกต์ได้ ปรับ amp ได้ ต้องชาร์จด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ย
กีตาร์อะไรชาร์จแบตใช่ไหม
มันต้องชาร์จนะ พี่ว่าต้องชาร์จ เอาแล้ว <laughs> แกะผิดนี่เป็นเจ้าของเลยนะเนี่ย เอาแล้ว
แกะยังไง
เอาอีกแล้ว นี่ฮะ รูแจ็คแล้วมีรูนี่อะไรเนี่ย Power by Mooer ไม่ใช่ น่าจะเสียบกับสักอย่างแล้วกันนะ เขาบอกว่ามี sound card ในตัวด้วย เฮ้ย
อุ๊ย
เราแกะตัวเดียวพอนะ ที่จริงมันมีสีสวยๆอีกเยอะนะ แล้วตรงนี้ฮะ GTRS เนี่ยเขามาถึง2รุ่นนะเว้ย มีรุ่นอะไรบ้างเนี่ย
ดู
มีรุ่นอะไรบ้างวะ เหมือนเก่งอะ GTRS 800 กับ GTRS 801 ต่างกันยังไง ดูรูปเอา ดูรูปเอา อันนี้มาให้ดูความงามก่อนนะฮะ ประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ย งานเฉียบเลยนะฮะ สงสัยต้องโดนสักตัวหนึ่งละนะ เป็นของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเอง เฮ้ย ประมาณนี้แล้วกันนะ งั้นลาแค่นี้นะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าตัวนี้เจ๋งไงนะ รอติดตามดูรีวิวฉบับเต็ม เจอกันฮะ